สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันครับทักทายกันหลังประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ไปแล้ว มีใครถูกรางวัลกันบ้างไหมครับแสดงตัวด้วยนะครับถ้าใครมีโชค ในงวดนี้ครับสำหรับผลนะครับรางวัลที่ 1 ตัวเลขก็คือ 386 372 นะครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 38 นะครับรางวัล เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1602 ครั้งที่ 2964 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1295 ครั้งที่ 2798 นะครับส่วน ตัวรางวัลอื่นๆนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอแล้วก็ลองนำ ไปตรวจดูนะครับ ก็จะไปกันต่อนะครับกับ สำนักไหนนะครับที่ให้เข้าบ้างนะครับท่านผู้ชมจะได้ตามต่อได้ถูกนะครับ มาตามต่อนะครับสำนักไหนที่ให้ถูกนะครับ นี่นะครับโค้งสุดท้ายของทางช่องนะครับคนบ้านค่ายนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นคนบางระจันนะครับ372นะครับถ้าใครได้ดูนะครับก็จะเห็นชุดนี้นะครับ372เข้าตรงๆเลย ผลงานของเจ้านี้นะครับจะปล่อยมาวันสุดท้ายนะครับประมาณช่วงเวลา 8 โมงถึง 9 โมงนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบผลงานเจ้านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับวันสุดท้ายถ้ามีเวลาทันนะครับก็จะลงให้ดูนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ372เข้าไปตรงๆครับ เลขชุดนี้ครับ3ตัวบนตรงๆนะครับของแอดมานพงวดนี้ก็เข้านะครับ372นะครับตัวเลขไม่เยอะครับ4ชุด ก็งวดหน้านะครับกดติดตามไว้ครับทางช่องจะลงให้ดู ผลงานของยายแหล่นะครับหวยไทยเลยงวดนี้ก็เข้า72นะครับ72นะครับเข้าตรงๆเลย มาดูใบนี้กันครับ2ตัวบนนะครับให้แค่3ชุดนะครับยังแม่นอยู่นะครับ ผู้ชมก็งวดหน้าก็ลองดูนะครับ2คู่บนนะครับคู่โต๊ด แล้วก็หากมาดูแนวทางการจับชุด3ตัวบนนะครับ27ชุดก็ถือว่าไม่เยอะนะครับขวามือก็งวดก่อนหน้านะครับ1ตุลาก็เข้า171ตรงๆนะครับงวด16ตุลาก็วงสีแดงๆไว้นะครับเข้า372ตรงๆอีกเช่นเคยครับ งวดหน้าตามต่อครับ พอมาเป็นชุดสรุปบนนะครับ3ตัวเลขนะครับเจ้านี้ก็ให้ถูกนะครับ372นะครับตรงๆเลย ดูชุดนี้ครับ3ตัวบนนะครับ6ชุดนะครับก็เข้านะครับ ส่วน2ตัวบนก็เข้า72ตรงๆนะครับ3ตัวบนก็เข้า372ตรงครับงวดหน้าเราจะได้ตามกันครับ มาดูแนวทาง2ตัวบน JP สูตรที่1สูตรนี้ครับเป็นสูตรที่น่าติดตามครับ4งวด ที่ยังไม่พลาดนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่5นะครับ2ตัวบนตรงๆเลย6ตัวเลข6คู่นะครับ งวดหน้าเราจะได้ตามกันต่อครับสำหรับสูตรนี้ มาดูเลขเด่น2ตัวบนหลัก10เป็นหลัก10หลักหน่วยเป็นหลักหน่วยของแอดรักเกตแก้วสิริครับ วันนี้ก็2ตัวบนเข้า72จริงๆนะครับตัวเลขก็25คู่นะครับก็ไม่มากไม่น้อยครับกำลังดี มาดูผลงานของแอดบิวพารวย693ครับสูตรเริ่มกลับเข้ามาเดินต่อแล้วนะครับงวดนี้372นะครับเข้าไปตรงๆตัวเลข2ตัวก็เข้า72นะครับตัวเลข ตามบิดของแอดบิวพารวยนะครับที่ให้ FC แฟนช่องได้ดู2งวดที่ผ่านมานี่ไม่เข้านะครับงวดนี้ สูตรแอดบิวพารวยกลับมาเดินต่อแล้วนะครับงวดหน้าจะได้ตัวเลขอะไรนะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวช่องจะลงให้ดูครับ มาดูที่ชุดนี้ครับผลงานชุดเต็ม48ชุดตรงโต๊ดของเฮียโกครับวันนี้ไม่ผิดหวังนะครับเข้า372ตรงๆเลย นะครับ และก็ผลงานชุดเต็ม2ตัวบนนะครับของแอด ประเด่นนะครับวันนี้ก็เข้า72เหมือนกันครับ ชุดนี้ก็เป็นของผลงานแอดยมนานะครับก็เข้า38นะครับ2ตัวล่าง ตรงๆเลยนะครับ มาดูชุดนี้ครับเลขตามล็อกนะครับ3ตัวบน18ชุดตรงโต๊ดครับ หลังจากที่สูตรเดินมานะครับ2งวดแล้วงวดนี้เข้าชุดโต๊ดนะครับงวดนี้เข้าชุดโต๊ด ส่วนตัวเลขของตามล็อกนะครับ2ตัวบนก็16ชุดรวมตัวกลับด้วยก็จะเป็น32ชุดนะครับงวดนี้ก็2ตัวบนเข้าตัวกลับ และก็ ชุดนี้ครับเป็นการจับคู่ตัวเลขนะครับ3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับก็เข้าชุดโต๊ดนะครับเข้า723ครับเป็นชุดโต๊ด ก็มีอีกหลายเจ้าอีกหลายสำนักนะครับที่ให้ตัวเลขถูก ทางช่องก็ จะลงให้ดูเป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องอยู่ก็จะรู้ว่ามีเจ้าไหนนะครับที่ให้เข้า3ตัวบนตรงๆบ้างครับเข้า3ตัวบน3ตัวโต๊ดนะครับ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับไม่อยากพลาดตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับ ดีๆที่ทางช่องลงมาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ